อุ้ย ของดีของดี มาอีกแล้ว นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลอกเดินอีกแล้วครับ อุ้ย แม่คันโกงเลย เอานี่ เอ้ย โดนเหรอ ดูอุ้ยเดี๋ยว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 ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก นี่ ดูครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนมาตกปลากันที่ปากคลองน้ำเค็มกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างณเดชน์อยู่ที่หมายแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ไปตกปลาหากับข้าวด้วยกันหนึ่งวันครับผม วันนี้มากับไต่สายสองคนนะ โดนมาแล้วตัวแรก ปลาเห็ดโคนนะ ตัวสวยเลยครับผมนี่ อ่ะ บวกหนึ่งแล้วทุกคน ไต่โดนแล้วไต่ ย้ายหมายกันมาอยู่ตรงปากคลองเลยนะ มายังอุ้ย กดขาวโอ้ตัวเบลอเลย นี่ กดขาวหรือกดหมูครับ โดนเห็ดโคนครับ ตัวสวยเลยนี่ เห็ดโคนปากคลอง โดนครับ อุ้ย อุ้ย ของดีของดี มาอีกแล้ว นี่ กระบางครับ โอ้โห เด็ดเหลือเกิน มามามาโดนกระบางกันอีกแล้วทุกคน กระบางนี่อันตรายนะครับ ได้มาต้องตัดหางหรือว่าตัดเงี้ยงออกก่อนเนาะ เป็นปลาที่อันตรายครับผม แต่ว่าเนื้อดีมากๆนี่ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันต่อครับ จะมีตัวอีกหรือเปล่า ไต่ก็มา ไต่ก็มา ปลาอะไร อุ้ย ของดีของดี อีโป้งตัวสวยอ่ะ จับ จับสายไปหน่อยสายนี่ ปลาอีโป้งครับแหมวันนี้ก็โดน อีเล็กโดนแล้วครับ อีเล็ก อีเล็กโดนอีกแล้ว โอ้ยดูงงนะ ไอ้บางวะเนี่ยเนาะ และดูหนักๆครับ มาดูดูคันเนี่ย โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้บาง หรือเปล่า ไอ้ดุกเหรอ สวิงสวิงสวิงอุ้ยดุกใหญ่ด้วย แม่คันโกงเลย เอานี่ โดนปลาดุกทะเลไซส์สวยๆแล้วครับทุกคนแม่แบบนี้ถือว่าดุกใหญ่นะ มามามาดุกใหญ่เริ่มกินครับ มาอีกมาอีกไต่มาอีกอุ้ย มาอีกอะไรอ่ะอุ้ยกดใหญ่กดใหญ่โอ้โห กดหมูแต่ละตัวดู เนี่ยครับ กดหมูหรือกดขาว โดนโดนโดนครับโดนอีกหนึ่งตัวนี่ ดู นี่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  โอ้ ดุกทะเลครับดุกทะเลไซส์สวยๆดูชัดๆนะ ปลาดุกชุมครับวันนี้ โดนกันแล้วนี่ ได้กันหลายตัวแล้วนะ นั่งกันเพลินๆลอกลั่นอีกแล้วครับ เอา โดนอีกแล้ว นี่ มาแล้ว ปลาก็กินครับ แขกรับเชิญก็มาเลย <laughs> ไก่ไปกู้รอบมา
ลอยอยู่เนี่ยออกมา
เออ
มาป่ะน่ะ ออกมาเปล่า มาถีบกลางเปล่า ว่าออกมาถีบกลางป่ะน่ะ ไปกลัวอะไรอ่ะ
<laughs>
วัวหรือวัวลอยบานเลย อืม
คนคนหากั้งเขานัดกันถีบกั้งแล้วครับ
จะลองดูดิ
อ่าอ่าเดี๋ยวเย็นเย็นเจอกันครับผมเดี๋ยวรออยู่งี้ <laughs> อ่าโดนปลาก่อนนี่ <laughs> เอา อ่ะเอาขึ้นเลยเหรอ ปลาดุกนะ ตัวไม่ค่อยโตครับตัวนี้ ระหว่างกินข้าวอยู่ครับโดน อุ้ย โตอยู่เนี่ยอุ้ยดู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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ช่วงพักกินข้าวเพลินๆโดนครับปลาดุกใหญ่ วันนี้ปลาดุกก็ตัวสวยๆนะครับนี่ ปลาดุกทะเลเนี่ยก็เป็นปลาเงี้ยงมีพิษไม่แพ้ปลากระบางนะครับ ได้ขึ้นมาเนี่ยควรใช้สวิงแล้วก็ตัดเงี้ยงออกให้หมดก่อนจะปลดเบ็ดเนาะเพราะว่าอันตรายครับปลาแบบนี้ อ่ะได้ไซส์สวยๆอีกหนึ่งตัว หุยหุยหุยหลอกเดินอีกแล้วครับ อุ้ย แม่ มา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  อุ้ยตัวสวยด้วย เอาขึ้นข้างหลังก่อนมีมือเดียว อุ้ยดูดิ แม่สวิงอยู่ฝั่งนี้ครับ ดูนะนี่ แม่โดนกันอีกหนึ่งตัวครับสวยๆเลย นี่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  มาอีกหนึ่งตัวครับ ปลาดุก โอ้โหพอน้ำเริ่มจะถอยลงดีๆน้ำเริ่มจะกล่อมตลิ่งนี่ปลาดุกชักชุมแล้วครับทุกคน โดนกันติดๆแล้วเมื่อกี้สายๆได้ตวงช่างเด็กก็ได้ตามตูดเลยนี่ มาทุกคนเริ่มมันครับเริ่มมัน เมื่อกี้ของสายสายมันจะต่อจิ๊บจิ๊บครับ เอ้ย โดนเหรอ เอาโดนโดนโดน หนักอยู่วะเอา ตอนนี้ก็ตกบ่ายแล้วครับทุกคน เราจะอยู่กันอีกพักหนึ่ง ดูอุ้ย ดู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 ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก นี่ ดูครับ นี่อ่ะ อุ้ยไม่เล็กครับผม ดูไซส์ทุกคน โอ้โห ปลาดุกตัวใหญ่ๆโดนกันหลายตัวครับวันนี้นี่ แม่เด็ดเหลือเกิน ก็ตอนนี้มันบ่ายแล้วครับเดี๋ยวจะอยู่กันอีกสักพักหนึ่งเนาะแล้วก็จะเข้าฝั่งเข้าบ้านครับ ลองมาดูในกระชังนะทุกคน วันนี้เราได้กันไม่น้อยครับ ปลาดุกปลากระบางปลาเห็ดโคนปลาอีโปงปลากดเนาะ โอ้ยดูครับ เนี่ย หนักอึบครับก็เดี๋ยว เราเข้าฝั่งเข้าบ้านแล้วเราเทให้ดูกันชัดๆนะครับผม ก็มาสรุปปลาทั้งหมดที่เราออกไปตกกันวันนี้นะครับได้ไม่น้อยทุกคน แล้วก็หลากหลายปลานะเห็ดโคนเอออีโปงก็มีปลากด ปลาดุกแล้วก็ได้ตัวนี้มาตวงครับเจ้ากระบางนี่ ยังสดๆเป็นๆอยู่เลยทุกคน แล้วก็ปลาเห็ดโคนนี่ แล้วก็มีปลากดหมูอีโปงเนี่ยครับ แล้วก็ปลาดุกก็ไซส์ใหญ่ๆก็แบบนี้นะทุกคนปลาดุกนี่ได้ไม่น้อยครับผมเนี่ย โอ้อะ ก็พอได้กับข้าวนะครับกับการออกไปตกปลาเนาะเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม เท่านี้ก็ หลายมื้อแล้วนะทุกคนไปครับไปเข้าครัวกัน ครัวพื้นบ้านวันนี้นำเสนอเมนูผัดเผ็ดปลาดุกทะเลทอดกรอบนะครับ เริ่มจากก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันคุณยายเอาเครื่องแกงเผ็ดลงใส่นะ จากนั้นทำไงครับ
ใส่น้ำหน่อยจ้ะ
เติมน้ำนะครับ จากนั้นเราจะใส่ปลานะยาย
จ้ะ
อ่า ปลาดุกทะเลเราทอดแบบให้เหลืองกรอบไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสนะครับ ใส่ชูรสนะยาย
จ้ะ
ตามด้วย
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลนะครับ ปิดท้ายด้วย
น้ำปลาจ้ะ
ใส่น้ำปลาครับผม ผัดแบบนี้เนี่ยถ้าน้ำน้อยก็เติมน้ำหน่อยๆได้เนาะ
จ้ะ
ให้น้ำมันคลุกคลิกคลุกคลิกนะยาย
จ้ะ
เราชิมรสก็เรียบร้อยแล้วเนี่ยจากนั้นสุดปิดท้ายเราใส่
เริ่มปูจ้ะ
ใบมะกรูดซอยนะครับ ใส่เยอะๆหอมๆนี่ แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
ดีแล้วจ้ะ
ผัดเผ็ดปลาดุกทะเลทอดกรอบครับผม น่ากินมากๆมาลองชิมกันนะครับ คุณยายจะลองชิมให้ดูนะครับ เป็นไงบ้างครับผม อร่อยเนาะ ก็ใครไม่ชอบปลาสดๆเนี่ยจะเอามาทอดกรอบแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนะยาย
จ้ะ
ก็ใครชอบที่คลิปเราไปหาปลาดุกไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบาย